โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สี่หกเก้า บี ซี เอช นะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญ BitcoinCash หรือว่า บี ซี เอช นะครับ ราคาของ BitcoinCash เนี่ยก็ขึ้นไปถึง สามหมื่น กว่าแล้วนะครับผมจากประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ราคาขึ้นเลยนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับราคาของคริปโตนะครับก็ตกค่อนข้างหลายเหรียญเลยนะครับ ราคากำลังตกเลยนะครับ ก็สามารถเก็บฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ กระเป๋าไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถเก็บเหรียญนี้ได้นะครับ Bitkub Satang Pro Binance Coinbase หรือว่า Faucet Pay นะครับ กระเป๋าอื่นๆก็ได้นะครับผมที่มันเก็บเหรียญ Bitcoin Cash ได้นั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามผมนะครับ ผมมี Bitkub คุณก็จะต้องใช้ Bitkub ให้ได้นะครับ Bitkub ตอนนี้เปิดให้สมัครแล้วนะครับผมแต่ต้องรอการยืนยันตัวตนเนี่ย สามสิบ วันตามคิวนะครับ ต้องรอนานหน่อยนะครับ ถ้าไม่อยากรอนานนะครับ ไปสมัคร Binance หรือไม่ก็ Satang Pro นะครับ ยืนยันไม่นานนะครับผม เพราะว่า Bitkub เนี่ยคนสมัครเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูราคาของ Bitcoin Cash ก่อนนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย บาทนะครับผม สามหมื่นสองร้อย บาทนะครับ ค่าเฉลี่ยก็ขึ้นไปสูงสุดประมาณ สามหมื่นสองร้อย นะครับผม ต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นส่วนของ Bitcoin Cash ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ เว็บที่ผมจะมาแนะนำก็คือเว็บนี้นะครับ faucetcrypto นะครับ เคยรีวิวหรือว่าอัปเดตการถอนไปหลายสกุลเงินแล้วนะครับ หลายคลิปละนะครับ ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนเหรียญที่อยากจะถอนดูบ้างนะครับ Bitcoin Cash ก็สามารถถอนได้ Bitcoin เอส วี ก็สามารถถอนได้นะครับ ในส่วนของ Bitcoin บี ที ซี เนี่ยมันปิดปรับปรุงหรือว่าสินค้าหมดอยู่นะครับ เพราะว่าราคามันขึ้นสูงแล้วก็คนถอนเยอะนะครับ เพราะว่าคนก็อยากจะมีเหรียญ Bitcoin เก็บไว้นะครับ ในส่วนของราคาที่กำลังขึ้นนะครับผม สำหรับวิธีการสมัครนะครับ ก็ดูด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมได้สอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับ ไปดูกันได้ในคลิปแรกนะครับ ลิงก์สมัครก็อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ เล่นฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ เล่นทั้งมือถือ Android iOS หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้งานผ่าน Google หรือว่าเว็บไซต์นะครับ ไม่มีแอปให้ดาวน์โหลดนะครับผม โอเคนะครับ ตัวเว็บเนี่ยจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ แนะนำให้ใช้ผ่าน Google Chrome ทั้งคอมและก็มือถือนะครับ มันจะได้แปลเป็นภาษาไทยได้ง่ายนะครับผม โอเค ในส่วนของหน้าแผงควบคุมนะครับ จะมีการเช็คอินทุกวันนะครับ เมื่อเราเข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ งานขาเข้านะครับ เยี่ยมชมทุกวันนะครับ รับ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ หรือว่า ยี่สิบห้า คะแนนนั่นเอง กดรับนะครับ ตรงนี้เขาปรับเปลี่ยนในส่วนของการแก้แคปชั่นใหม่นะครับผม การแก้แคปชั่นเนี่ยจะมี ศัพท์ภาษาอังกฤษขึ้นมาหรือว่าตัวเลขให้เราแก้เพิ่มนะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ ด้านบนนะ นี่กดไปนะครับ แล้วก็กด get reward ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้รับละ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ไปที่แผงควบคุมเหมือนเดิมนะครับ ด้านซ้ายนะครับผมเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีการเรียกร้อง faucet นะครับ เราจะได้รับ ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับผมโดยการกดรับทุก สี่สิบ นาทีนะครับ รับรางวัล ใครมีเวลาว่างก็เข้ามากดรับได้เลยนะครับ ทุก สี่สิบ นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าปรับเปลี่ยนหรือยังเป็น สามสิบ นาทีหรือเปล่านะ ตรงนี้นะที่เขาเขียนบอกนะครับ แก้แคปชั่นก่อนนะครับผมตามข้อความตรงนี้เลยนะครับ นี่ ทำไม่ถูกก็กด reset นะครับผม โอเค กด get reward เหมือนเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้เขาปรับใหม่ละ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ปรับเป็น สามสิบ นาทีแล้วนะครับผมก็ถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยก็เข้ามากดได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีในส่วนของโฆษณา พี ที ซี นะครับ หรือว่าเป็นรูปดวงตาตรงนี้ จะเป็นการดูเว็บโฆษณาต่างๆ การดูเว็บโฆษณาเนี่ยจะทำให้เราได้รับคะแนนเพิ่มนะครับ ถ้าเราดูทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะครับ เราก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนตรงนี้เลย เห็นไหมนะครับ ถ้าเราดูครบนะ อันนี้ผมดูไปบ้างแล้วนะครับผม ก็ให้เราดูให้ครบนะครับ กดดูนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ วินาทีนะครับ ในในการดูนะครับ ต้องแก้แคปชั่นก่อนนะครับผม ตามรูปภาพเลย Cash Monkey นะครับ โอเค นี่กด get reward ไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราดูที่ด้านบนขวามือนะครับ มันจะมีเวลาประมาณ สี่สิบ วินาที แล้วแต่เว็บไซต์นะครับ บางเว็บเนี่ยมันก็ประมาณ สิบ วิ สามสิบ วิ สิบห้า วิ หรือ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ตรงนี้เราก็รอให้มันครบก่อนนะครับ เว็บพวกนี้ก็จะเป็นเว็บโฆษณาที่มาลงโฆษณาในเว็บ faucetcrypto นะครับ เป็นสปอนเซอร์หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เว็บเนี่ยมีรายได้นะครับ พอเว็บมีรายได้เนี่ยเขาก็จะแบ่ง รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจ่ายให้กับเรานั่นเองนะครับ ก็ให้เราช่วยดูโฆษณาของเขานิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ผมมองว่ามันจะเป็นเว็บการพนันนะ ก็ไม่ต้องไปเล่นนะครับ โอเค กด continue นะครับ เมื่อมันเด้งเข้ามาหน้านี้ก็กดปิดไปเลย กากบาทปิดไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราดูที่ด้านล่างขวามือนะครับ จะได้คะแนนเพิ่มแล้วก็ได้รับคะแนน ที่ได้รับนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ คะแนนประสบการณ์ สิบ คะแนนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็ดูให้ครบนะ ในแต่ละวันนะครับ มันจะมีขึ้นมาให้เราดู ต่อไปเป็นแบบสำรวจนะครับ แบบสำรวจตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบสำรวจภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะ ผมลองเข้าไปทำดูแล้วก็ ตอบไม่ผ่านนะครับ ใครที่อ่านภาษาอังกฤษออกนะครับ ก็ลองเข้าไปทำดูได้ คะแนนเนี่ยถือว่าเยอะเลยนะครับ สี่พัน คะแนนเลย ห้าพัน คะแนนนะครับ ผมก็ลองเข้าไปทำดูนะครับ ต่อไป Offer Wall นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ แบบสอบถามเช่นเดียวกันนะครับ เข้าไปทำดูได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นลิงก์สั้นๆนะครับ หรือว่าการแก้ short link นะครับ การแก้ short link เนี่ยถ้าเราทำทั้งหมดนะครับ สิบหก ครั้ง เราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปด คะแนนนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยแก้ short link เนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ให้เราทำผ่านคอมนะการแก้ short link นะครับผม ความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลที่เราทำนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะขึ้นในหน้านี้ ถ้าถึงเลเวลไหนเราก็รับคะแนนได้เลยตามเลเวลนะครับ เรามาดูที่การแนะนำเพื่อนนะครับ ผู้อ้างอิงนะครับผมตรงนี้ ผู้อ้างอิงนะครับ ก็สามารถแนะนำเพื่อนได้นะครับ มีลิงก์แนะนำตรงนี้นะครับ นี่คัดลอกไปนะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนจากเพื่อนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนทำนะครับ ต่อไปการถอนนะครับ ถอนเงินนะครับ ก็ถอนได้นะครับผม ให้เราดูที่คำว่าถอนนะ ถ้าเหรียญไหนถอนไม่ได้ก็ต้องรอนะครับ อย่างเช่นเนี่ย บิตคอยน์ เนี่ยสินค้าหมดก็ต้องรอทางเว็บเนี่ยเพิ่มหรือว่าฝากเหรียญเข้ามาให้เราถอนนะครับ หรืออันไหนที่ปิดซ่อมบำรุงนะครับอ่าอย่างเช่น Dogecoin เนี่ยราคามันขึ้นสูงนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งบาท สองบาท สามบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป สิบ บาทกว่านะครับ เขาก็เลยต้องปิดปรับปรุงในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับผม โอเค ผมจะถอน Bitcoin Cash นะวันนี้ ถ้าเป็นอ่าอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยถอนผ่าน Faucet Pay นะครับ ถ้าเป็นเหรียญอื่นนะครับ มันจะขึ้นถอนโดยตรง ถอนโดยตรงคืออะไร ถอนโดยตรงก็คือใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญ คุณจะใช้อ่า Bitkub Satang Pro Binance Coinbase สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเป็น Bitcoin เนี่ยต้องเป็น Faucet Pay นะครับ ผมจะถอนในส่วนของ Bitcoin Cash นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาลิงก์กระเป๋า Bitcoin Cash ก่อน ผมใช้ Bitkub ในการรับนะ อ่า ตรงนี้กดฝากไปนะครับ ลิงก์ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ Bitcoin Cash นะครับ คัดลอกไป แล้วก็มาวางลงตรงนี้นะครับจะสลับขั้นต่ำในการถอนแต่ละเหรียญเนี่ยต้องมี หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ขั้นต่ำนะ หนึ่งพัน คะแนนขั้นต่ำขึ้นไปนะครับผม โอเค ผมมีคะแนนนะครับจำกัดต่อวันอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ต่อวันนะสำหรับต่อวันนะครับ ก็คือได้จำนวน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ กดถอนเลย อ่าถอนสำเร็จละ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแผงควบคุมก่อนนะครับ refresh นะครับผม คะแนนนะครับถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเช็คที่ประวัติการถอนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น Bitcoin Cash ที่ผมถอนไปนะครับ นี่เลยนะครับ เก้าหมื่น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผม หักค่าธรรมเนียม ห้าสิบ เหรียญนะครับ บัญชีคริปโตนะครับเป็น BitcoinCash เหรียญที่ได้รับนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ สถานะกำลังประมวลผลนะครับ เวลาก็ตามนี้เลยนะครับ วันที่เวลานะครับ เวลาของประเทศเรากับประเทศเขาเนี่ยไม่ตรงกันนะ ผมถอนตอนบ่ายสองยี่สิบนะครับ อันนี้เวลาของเขาเจ็ดโมงยี่สิบสามนาทีนะครับ ผมไม่ตรงกันนะครับ ก็รอเงินเข้านะครับ น่าจะเข้าประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงน่าจะเข้านะครับ เพราะว่าจากที่เคยถอนมานะครับนี่ แต่ถอน BitcoinCash อ่า Bitcoin บี ที ซี เนี่ยเข้าทันทีนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะ อันนี้ลองดูนะครับ BitcoinCash นะครับ ถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจำนวนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สี่หกเก้า บี ซี เอช นะครับ นี่เลยนะครับ ถอนไปใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เงินเข้ากระเป๋านะครับ ผมถอนไปตอนบ่ายสอง ยี่สิบ นาที หรือ สิบ นาทีนะครับ ที่ผมถอนออกไปนะครับ ก็ได้รับตอนบ่ายสองห้าสิบสี่นะครับ ก็ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เงินเข้ากระเป๋าของเรานะครับ มาดูที่ เว็บนะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นประวัติการถอนนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่นะครับ ยอดนี้เลยนะครับผม ก็ได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในส่วนของ BitcoinCash นะครับ ก็จ่ายเงินจริงแล้วก็ยังจ่ายไวเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของเว็บนี้เลยนะครับผม faucetcrypto นะ เรามาดูในส่วนของกระเป๋า Bitkub นะครับ ที่ผมใช้รับเงินนะครับ Bitcoin Cash นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่กระดิ่งตรงนี้นะครับ มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ก็คือยอดนี้เลย นะครับ นี่ยอดนี้ นี่นะครับ บี ซี เอช นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จ่ายเงินจริงนะครับผม แล้วก็ยังจ่ายเร็วอีกด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นนะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ